เรื่องของการมอบหนังสือสารานุกรมไทยกันบ้างครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และกำแพงเพชรครับ เป็นประธานในพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ สี่สิบสี่ ฉบับพระราชทานครับ ที่หอประชุมภัทรเฉลิมราช โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชชิม จังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่มที่ สี่สิบสี่ ฉบับพระราชทานให้แก่โรงเรียนต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ซึ่งจะช่วยให้เยาวชนและประชาชนได้มีโอกาสอ่านศึกษาหาความรู้ สามารถสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองและครอบครัว ตลอดจนสังคมและประเทศชาติอีกด้วยครับ
ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ นายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยฉบับเยาวชนเล่มที่ สี่สิบสี่ ฉบับพระราชทาน ให้แก่ผู้แทนโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย หนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับที่ สี่สิบสี่ มี แปด เรื่องค่ะ ประกอบไปด้วยลิเกป่าแขกแดง กลุ่มชาติพันธุ์ม้ง วิทยาศาสตร์การกีฬา โลมาสีชมพู แมลงทับ ทราย คณิตศาสตร์ในธรรมชาติ และโรคมือเท้าปากค่ะ